นี่พี่น้อง กาแฟกำลังหยอด
ครับ กาแฟหยอด กาแฟหยอด
อันนี้เอาดริปกาแฟก็ได้ เป็นตากินบ่ได้ แต่ว่าก็แซ่บเสยครับพี่น้อง กาแฟสดๆ เนาะ โอ้ย คักขนาดครับพี่น้องครับ บรรยากาศแหม มันคักคือมันได้กินท่ามกลางบรรยากาศ แล้วก็มีน้ำใสๆ ไหลมา แล้วก็เห็นตัวปลาลอยไปลอยมาพร้อมพี่น้อง แบ่งกันเอาครับ กาแฟก็ได้ สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงว่าใจมาแล้วครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากัน นี่ นี่ห้องพักเรานะครับ ห้องพักเรา สวยงามมากเลยนะครับ ข้างหลังก็มีทะเลหมอกกำลังลอยมานะครับ ทะเลหมอกครับพี่น้อง
ครับ ฝรั่งวังงามครับ อู้ บ่าวเต๋อครับ วิวงามๆ บ่าวเต๋อครับ
ครับผม
อลังการเลยครับพี่น้องครับ เมฆลงต่ำพี่น้อง
เมฆมันลงต่ำเนาะ
นอนอยู่กับบ่าวเต๋อสองคืนสามคืนซ้อนแล้วครับพี่น้อง ติดใจกันนะ เพราะว่าวิวมันงามนะครับ นอนถึงแพลอยน้ำท่าฝรั่งนะครับ
สุดยอดเลยครับบรรยากาศเนาะ สิกินข้าวเช้ากันนำ แล้วก็สิออกไปหาเฮ็ดเวียกนะครับ บ่าวภูมิใจแม่โขงออนทัวร์ครับ
ภูเขาเป็นปูนครับ
กำลังเก็บเอาบรรยากาศนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน
ของเราครับ
นี่ เฮานอนอยู่ในท่ามกลางของภูเขาครับพี่น้อง ระหว่างกลางภูเขาเนาะ ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะครับ สะพานที่เฮามากินข้าว สะพานขึ้นไปห้องพัก อันนี้เป็นเฮือนพักอยู่ทางเทิงพุ้นนะครับพี่น้อง ก็มีหลายหลังอยู่ บรรยากาศเว้าดังบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง บรรยากาศมันได้หั้นนะ อันนี้ชิงช้าครับนี่ ชิงช้านี่สามารถมานั่งเล่นได้ แล้วก็มีภูเขาอยู่ทางข้างนี้เนาะ นอนอยู่ในท่ามกลางภูเขา แล้วก็สิกินข้าวหรือว่าสิเฮ็ดหยังก็มีกิจกรรมดีๆ เนาะ พุ้นนะพี่น้อง
โอ้ ตกลักษณะ
อันนั้นพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวเล่นท่าฝรั่งนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังมาแล้วพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วพี่น้องนี่ นักท่องเที่ยวเนี่ยเนาะ หลายคนนะครับ มาเต็มเลย มาถ่ายรูปอยู่ท่าฝรั่งนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ แล้วก็มีแพ มีแพไว้บริการ นั่งแพเล่นน้ำแล้วก็กินข้าวได้นะครับ ในแพนี้เนาะ จะเก็บเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ข้างหลังภูเขางามงามพี่น้อง งามแท้งามว่าเนาะ นะ ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง ฝนเริ่มตกดินแล้วนะ เดี๋ยวบ่าวเต๋อสิกินข้าวซะก่อน
พี่น้องครับ ตื่นแต่เช้าเลย พี่น้องครับ วันนี้ตื่นสายครับพี่น้อง คืนจัดหนัก บ่าวเต๋อพาลุยเต็มที่เลย เบียร์หมดพุ้นละครับ สี่ห้าหกแก๊สบ่าวเต๋อครับ
<laughs>
เกือบบ่ฟื้นมื้อเช้านี้
เออ
นี่ครับ ยังดีมีอาหารเช้าแบบเป็นโจ๊กข้าวต้มครับ ให้นักท่องเที่ยวได้มากินข้าวเช้าครับ เป็นแพลอยน้ำหมดครับ บ่าวเต๋อเพิ่นกินสองชุดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งโจ๊กแล้วก็กะเพราหมูสับครับ
โจ๊กด้วย กะเพราหมูสับด้วย ให้ทั้งสองแบบเลยเนาะ
ครับ
ย้านบ่าวเต๋อบ่อิ่มบ่นะครับ บ่าวภูมิใจ ได้อาหารเช้านะครับ กินข้าว
โจ๊กไข่ครับบ่าวเต๋อครับ
ได้วิวบรรยากาศที่แท้สุดยอด
ข้าวต้มครับ
นะครับ บรรยากาศแบบสุดยอดเลย เพราะว่า
บ่าวเต๋อครับ เมนูอาหารเช้านี่ โจ๊กนี่ รู้สึกว่ามันจะเป็นแพ็กเกจกับไอ้ที่พัก
ในห้องพักเลย
ลอยน้ำ แม่นแล้วครับ 380,000 กีบ มีอาหารเช้าแล้วก็เรือคายักบริการครับ อยู่ในแพ็กเกจเลยครับ
รวมเลย
แม่นแล้วครับ
พี่น้อง
บ่าวเต๋อพี่น้องเลย
ข้าวบ่าวเต๋อเด้ สิกินหยังก่อนเนาะ
นี่
โจ๊กกะแซ่บ
พี่เต๋อนี่
โจ๊กกะแซ่บพี่น้อง เอาเก้าอี้ไปตั้งพุ้นบ่
แล้ว เออ
มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ อาหารเช้า
อาหารเช้าครับ
อาหารเช้าที่ท่าฝรั่ง
กดได้มันเนี่ย เอาถือให้แค่ 2 นาทีดิ
เข้ามาของ
กินฝนตกพี่น้องเอ้ย ข้าวกินในบ่าวเต๋อครับ เดี๋ยวสิเปียกเด้ กินข้าวอยู่ตักลางครับ
พี่น้องสิบ่เห็นว่ากินหยัง
<laughs> มีความสุขขนาดครับ ทริปนี้นะ
ทริปลองเบิ่งเนาะ ซื่อเนาะ ซื่อทริปลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
พี่น้องแวะมาเด้อครับเด้อ มาเที่ยวลาวต้องแวะมาที่ท่าฝรั่ง วังสีคามนี่แหละพี่น้อง บ่ผิดหวังครับ คันผู้ใดสนใจอยากมาเที่ยว ยังคิดบ่ออก ก็ทักมาถามบ่าวเต๋อกับบ่าวภูมิได้ครับ ยินดีให้คำแนะนำ แล้วก็สิซ่อยประสานทางท่าฝรั่งให้นำ
อยากยังบ่ได้ อย่ามันปีน เกือบเลย เกือบหลงยก นี่พี่น้องครับ แซ่บแซ่บ
แซ่บเสย
แซ่บเสยท่ามกลางสายฝนตกรินๆ ครับ
กินข้าวนั้นฝนตก ตกริน บ่าวภูมิก็ซดแล้วซดอีก
แซ่บแซ่บ
ผักย่างไปอีก
ครับ
โอ้ วิวมันคัก นั่งเล่นชิงช้ากันเลย กินข้าวไปนำ ได้บรรยากาศขนาดพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อนี่ ข้าวหลักร้อยนะครับ แต่ว่าวิวทางหลังหลักล้าน พี่น้องเอ้ย อยู่ท่าฝรั่งวังสีคามพี่น้องเอ้ยนะครับ หาหม่องกินข้าวให้มันโลกจำหั้นนะ เนาะบ่าวภูมิเนาะ
ครับ
<laughs> หาหม่องกินข้าวให้โลกจำพี่น้องเอ้ย โจ๊กเราแซ่บๆ เดียว
บ่าวเต๋อครับ วิวงามทั้งสองฝั่งเลยครับ ข้างหลังก็งาม
แม่น
ข้างหน้าก็งามบ่าวเต๋อครับ เดี๋ยวให้ชมทุกมุมเลยครับ
งามก็มีปลาอีกโอ้
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง นั่งกินข้าวไปนำ เบิ่งวิว วิวทางหน้า วิวทางหลัง ทางน้ำพร้อม
ครับ ถ้าเฮามายามเว็นนี่บ่าวเต๋อครับ สั่งพวกเมนูตำบักหุ่ง ปลาเผา ปิ้งไก่เนาะ
โอ้
กินเทิงแพบ่นี้เลยบ่าวเต๋อนี่ เล่นน้ำบ่นี้ครับ ม่วนแล้วบ่นี้
สุดยอด
กินไปนำแล้วก็เมาไปนำหั้นนะ
แม่น เลยพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวไปเลาะต่อครับผม กินข้าวแล้วก็ไปเลาะต่อเด้อ ไป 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 ยอดเลย ครับพี่น้อง วิวหลักล้านอีหลีครับพี่น้องครับ ทางหลังพุ้นนะ งามงามครับ บรรยากาศแหมพี่น้องพุ้นนะ มีชิงช้าพร้อมครับ เล่นน้ำได้สบายๆ เลยนะ ข้างหลัง วิวโคตรแพงนะพี่น้อง แต่ว่าซื้อได้มาในราคาที่ถูกมากนะครับ แต่พี่น้องต้องมีเวลามาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวเต๋อสิพาไปเลาะหม่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันแบบนี้แหละนะครับ หม่องละเล็กหม่องละน้อยนะครับ จวดๆ ไฟดับนะครับ ไฟเพิ่งมานะครับ ดูนู่น ที่พักยังไม่ปิดไฟเลย เพราะว่าไฟมันเพิ่งมา เจ้าหน้าที่เขายังไม่มาปิดไฟเลย กำลังจะต้มกาแฟเช้านะครับ นี่ก็ประมาณกี่โมงแล้ว
10 โมง
10 โมงกว่าแล้วเนาะ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ไฟดับทั้งคืนเลย
ครับ เดี๋ยวผมส่งกาแฟให้กินครับ
ได้เลย
กาแฟแก้วแรกที่ต่างประเทศครับ <laughs> ลืมใส่แก้ว
สดๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศแบบบ่ต้องตัดต่อครับรุ่นนี้ เอาแบบบ่ต้องตัดต่อเลยครับพี่น้อง นี่ บ่าวภูมิเรากำลังดริปกาแฟ ดริปกาแฟท่ามกลางธรรมชาตินะครับพี่น้อง โอ้ ทางหลังครับ
ทางหลังครับ ตื่นมาก็ม่วนเลยเนาะ คักขนาดเด้
ม่วน แล้วก็พู้นน่ะ พู้นบ่าวภูมิ
ทะเลหมอก
ทะเลหมอกอยู่ทางหลังพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมเบิ่งเด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยว่ามันเห็นบ่
วิวนี่มันบ่ธรรมดาอีหลีครับ
พี่น้อง
เบิ่งที่ฮะ ปลาก็จะมากินกาแฟนำครับ บ่าวเต๋อครับ นี่ครับ ปิ้งซะบ่ล่ะ
ปลาครับพี่น้อง นี่ นี่ครับปลานี่ น้ำมันใสจนเห็นโตปลา แต่ว่ามื้อนี้หลังจากพายุเข้าแล้วนะครับ ก็มีเศษใบไม้ลอยมานำ ก็เลยบ่ค่อยใสปานใด แต่ว่าก็เห็นอยู่พี่น้อง ชัดเจนอยู่ งามคือเก่าพี่น้องเอ้ย นั่งกินกาแฟไปนำนะครับ เบิ่งบรรยากาศท่าฝรั่งไปนำพี่น้อง คักเด้ นี่พี่น้อง กาแฟกำลังหยอด
ครับ กาแฟหยอด กาแฟหยอด
อันนี้เอาดริปกาแฟก็ได้ เป็นตากินบ่ได้ แต่ว่าก็แซ่บเสยครับพี่น้อง กาแฟสดๆ เนาะ โอ้ย คักขนาดครับพี่น้องครับ บรรยากาศแหม มันคักคือมันได้กินท่ามกลางบรรยากาศ แล้วก็มีน้ำใสๆ ไหลๆ มา แล้วก็เห็นตัวปลาลอยไปลอยมาพร้อมพี่น้อง แบ่งกันเอาครับ กาแฟก็ได้ เอ้า กาแฟได้แล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย
กาแฟแก้วแรกครับบ่าวเต๋อครับ มาเฮาตำจอกบ่าวเต๋อครับ
มา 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 ของบ่าวเต๋อ
แซ่บแซ่บ ครับพี่น้องครับ
พี่น้อง
คุ้มค่าขนาดพี่น้องเอ้ย
ทำกับกาแฟยังมาแซ่บแท้นี่
สวนวิวงามครับ วิวดีสุดยอด หายห่วงครับพี่น้อง มาแล้วมาให้คุ้มครับ อยู่จัก 2 คืนจักเมือ
พี่น้อง เบิ่งบ่าวภูมิเราไปนั่งกินกาแฟไปแล้วพี่น้อง กาแฟเลย พี่น้อง กินกาแฟนำกันเด้อนะครับ บรรยากาศการกินดื่มนะครับ ดื่มกาแฟยามมื้อเช้า กินข้าวแล้วก็กินกาแฟ ที่ท่าฝรั่งวังสีครามนะครับ จวดๆ บ่บ่าวภูมิ
บ่าวเต๋อครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้จะพาบ่าวเต๋อไปขึ้นซิปไลน์
โอ้โห
ที่ท่าฝรั่งมันมีสองบ่อนในบ่าวเต๋อครับ
ครับ
ซิปไลน์หรือว่าตาข่ายแมงมุมนี่ มันจะอยู่ในแถวถ้ำเสียงเลียบครับ
ต้องไปแล้ว
เป็นของทีมงานเครือข่ายท่าฝรั่งเนี่ยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปสัมผัสบรรยากาศกัน
ไป ฟ้าวกินกาแฟพี่น้อง พี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศท่าฝรั่งวังสีครามในวันหยุดนะครับ พี่น้องครับ ก็มีผู้คนมาเที่ยวเล่นนะครับเนาะ ที่แพนะครับ พี่น้อง ทั้งผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยนะครับ มาคักๆ ครับพี่น้องครับ มาแวะเล่นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ มันม่วนนำกันนะครับ ท่าฝรั่งวังสีครามนะครับ ท่าฝรั่งวังสีคราม มื้อนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกันหลายนะพี่น้อง ผู้สาวก็มาหลายเนาะ นี่มาจากไสเนาะผู้สาวนี่ ฮะ มาจากไสครับนี่ บ่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเอิ้น มาจากท่าแขกวะ อ๋อ บ่ได้ไกลปานใดเนาะ ครับพี่น้อง บ่าวเต๋อพามาเลาะท่าฝรั่งครับ เช้ามื้อนี้ก็คนหลายอยู่เด้พี่น้อง น้ำกำลังเริ่มใสแล้วพี่น้องครับ ฟ้าวพากันออกมาเด้อ ท่านผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ที่ท่าฝรั่งวังสีคาม ติดต่อสอบถามนะครับ ห้องพักนะ สอบถามในเฟซบุ๊กนะครับ แฟนเพจของเพิ่นก็ได้เนาะ ก็มีเพจของเพิ่นอยู่พี่น้อง นี่มีพายเรือพร้อมเนาะ มีพายเรือเนาะ แล้วก็ยังมีรถบักกี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้บริการกันนำ นี่พี่น้อง พาพี่น้องมาก็ได้นั่งรถบักกี้อ้อม คักเลยพี่น้อง อันนี้ร้านกาแฟเนาะ มีชิงช้าให้นั่งเล่นนำ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน แอดมินดังเฮ็ดหยังหั่น
นะ บ่าวเต๋อครับ น้องตุ้ยครับ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายต้อนรับ อ๋อ นักท่องเที่ยวครับ บ่าวเต๋อครับ
นึกว่าแอดมินเฮ็ดหยังซั่นดอก
บ่แม่นนะ น้องตุ้ย ไอ้ชุดที่เฮาใส่นี่แม่นชนเผ่าหยัง
โดย นี่เป็นชนเผ่าแสก
ชนเผ่าแสกเนาะ โดย แล้วอยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านทอกนายอ
บ้านทอกนายอเนาะ ข้างในเข้าไปเนาะ
โดย แม่นเลยค่ะ
โอ้ พี่น้องครับ เข้าไปข้างในนี่จะมีบ่อนเที่ยวได้บ่าวเต๋อครับ
โดย
เป็นเขาเรียกว่าท่าบ้านทอกเนาะ
โดย
เป็นบ่อนท่องเที่ยว เอาตีนหย่อนน้ำให้ปลาตอดตีน บ่าวเต๋อครับ
โอ้
คือว่ามื้อนี้เฮาจะให้นี่แหละน้องตุ้ยบ่าวเต๋อพาทัวร์ท่าฝรั่งวังสีคามครับ
โดย
บ่อนนี้นี่จะเป็นบ่อนขายเครื่องเนาะ พวกเสื้อผ้า พวกอาหารการกิน บ่าวเต๋อครับ
โดย แม่น
อ่ะ ให้น้องตุ้ยไปฝากให้บ่าวไทยมาเที่ยวเนี่ย มายามท่าฝรั่งกันนะ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ จะว่าไว้เด้อ อ่ะ ขอเชิญพี่น้องจากฝั่งไทยมาเที่ยวท่าฝรั่งเด้อ เดินทางก็บ่ยาก มาได้ทางเรือกับทางสะพานจังซี่เด้อ เอานะ หนึ่ง สอง สาม
โดย ขอให้เชิญอันบ่าวไทยสาวไทยอันมาเที่ยวมาท่าฝรั่งได้ เพราะว่าเดินทางก็สะดวกสบายแล้วตอนนี้
ลาวเปิดประเทศแล้ว
โดย เพราะว่าลาวเปิดประเทศแล้ว
โอเค ขอภาพนิ่งหน่อยด้วย ภาพนิ่ง